พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพทุกท่านครับ นับแต่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ลายสือไทยเป็นเครื่องมือในการสื่อสารภาษาไทยขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ภาษาไทยได้มีวิวัฒนาการมาโดยลำดับทรงคุณประโยชน์ในการบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สืบสานวัฒนธรรมและสร้างความเข้าใจอันดีต่อกันของคนไทยในชาติสืบมา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระปรีชาสามารถด้านภาษาศาสตร์ทรงมีความห่วงใยและทรงตระหนักในคุณค่าของภาษาไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์เพื่อร่วมการประชุมทางวิชาการเรื่องปัญหาการใช้คำไทยกับผู้ทรงคุณวุฒิและนักวิชาการณคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้พระราชทานแนวพระราชดำริอันทรงคุณค่าจุดประกายปัญญาให้ปวงชนชาวไทยได้ร่วมกันรักษาและใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องชัดเจนเหมาะสมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติในพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบทั้งนี้รัฐบาลประชาชนและหน่วยงานทุกภาคส่วนได้น้อมนำแนวพระราชดำริร่วมกันจัดกิจกรรมธำรงรักภาษาไทยโดยพร้อมเพรียงกันเนื่องในโอกาสที่วันภาษาไทยแห่งชาติเวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งผมขอเชิญชวนให้เยาวชนและประชาชนชาวไทยร่วมกันส่งเสริมการเรียนรู้และการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องเหมาะสมมีความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ความเป็นไทยและร่วมธำรงรักษาภาษาไทยเพื่อสืบทอดเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติสืบไปสวัสดีครับ